สวัสดีจ้า วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทานร้านขนมถ้วยแต้วแนวไปดูข้างในกันเลยจ้ะ ตึ๊ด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  นี่ขนมถ้วยโบราณร้านนี้ที่จริงเขาก็เพิ่งเปิดไม่นานนั่นเองนะจ๊ะแต่มาใช้ชื่อคำว่าโบราณโบราณเพราะอะไรเดี๋ยวไปดูกันแต้วแต้วนี่หม้อกำลังลง ร้อนๆเลยนะจ๊ะนี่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 เดี๋ยวทำให้ดู ถ้าเราทันเขานะ นี่จะเริ่มหยอดแล้วเริ่มหยอดแล้วเนี่ยหยอดหยอด นี่หอมหอมเลย เอาละเอาละ รอนะจ๊ะ โอ้ย นี่
เช็ดมันเตาตัวนี้ แต่มันบ่ทันที่ กินโทรศัพท์ไปนำ
อันนี้ก็จะเป็นกะทินะ
แล้วเขาเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็น
เป็นน้ำตาลเป็นน้ำตาลมะพร้าวก่อนนะจ๊ะ
ตามมะพร้าว
แล้วค่อยเป็นกะทิลงเหรอคะ
ได้
อ๋อ นี่ให้มันขึ้นชั้นก่อนแล้วก็จะเป็นชั้นของกะทินะจ๊ะ หอมหอม นี่ที่ร้านก็จะมีขนมไทยอื่นๆนะคะ นี่วันนี้อยากจะกินขนมตาล เฮ้ยมันที่จริงมันขนมฟักทองนะไม่ใช่ขนมตาล ดิฉันเข้าใจผิดทางร้านมีสูตรนะคะว่า ไม่ควรเก็บขนมตากแดดนะจ๊ะ นี่กำลังต้มข้างใน นี่นะคะ ไส้แป้งอือหือ
ขนมตก เอาขนมตกน้ำสอง ขายขนมอะไร บ้านหนูขนมตกน้ำ
ขนมตกน้
ใช่ข้างในมันจะเป็นแบบน้ำอ้อยแต่เมื่อก่อนยายก็จะมีน้ำอ้อยใส่แต่เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาเอาทั้งเป็นขูดขูดใช่ไหมใช่เมื่อก่อนจะเป็นแป้งแล้วก็เป็นน้ำอ้อยที่เป็นแร่ๆใส่เข้าไป
อ๋อ
แล้วก็เอาไปลงน้ำตกน้ำร้อนแล้วก็ มะพร้าวที่เป็นขูดฝอยๆเหมือนเอามาขูดขูด ใช่น้ำอ้อยมันจะละลายข้างในแต่อันนี้ เป็นผักไปแล้ว ใช่มันเหมือนขนมไส้ไข่ไส้หลามอ่ะแต่น้ำอ้อย ก้อนเท่านี้ใส่เข้าไป
จ้า